อยู่น้ำอย่างนี้ใช่ลูกเนี่ย แต่ถ้าได้ตังค์อีก
กับสวัสดีครับ วันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็พามาชมวัวบราห์มันแดงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบราห์มันแดงกันนะครับ นี่ครับผม อันนี้วัวบราห์มันแดงนะครับ เป็นลูกผสมบราห์มันแดงนะพ่อของเขาคือTK Lambo 579 นะครับ พ่อของเขาคือ TK Lambo 579 นะครับ สวยมากนะครับ แดงเข้มนะครับ แม่ของเขาเป็นแม่อินโดบราซิลนะครับ ลูกกระทบอินบราซิลนะครับ แม่ของเขาเป็นลูกกระทบอินโดบราซิลนะครับ ซึ่งพ่อของตัวนี้ก็เป็น พ่อของเขาก็คือ TK Lambo 579 นะครับโอ้ เม็ดสีแดงเข้มมากนะครับเนี่ยครับ ดูแผ่นหลังครับ อายุเท่าไหร่นะครับ
2 เดือน คือวันที่
ดูครับ
17พอ3 เดือน
วันที่ 17 ถึงจะพอ 3 เดือนนะครับ นี่มีมะเก๋าไว้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี่ยมตัวเนื้อตัวเขานะครับเนี่ยครับ เป็นลูก TK Lambo 579 นะครับผมTK Lambo 579 เม็ดสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็โบทเข้มนะครับ เนื้อหนังหนาสวยนะครับ ชีสสวยมากนะครับ ตัวนี้อนาคตไกลนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ อนาคตไกลเลยครับ ดูจากลักษณะเนื้อตัวนะครับ
นี่รู้
เบิ่งแผงคอมัน โอ้ย ลุกแล้ว นอนนะครับ
เอาหัว
ไปกินนมแม่ไป เนี่ยครับ ยืนดีๆแล้วยืนสวยด้วยแต่นอกกำลังตั้งตรงงามครับพี่น้องครับ นะครับ หน้ากำลังมาสวยนะครับ ช่วงนี้ใบกำลัง ยืดตัวนะครับ ยืดตัวให้สูงนะครับ กำลังยืดตัวให้สูงนะครับ นะครับ สวยนะครับ ผู้หางโคนหางใหญ่มากนะครับ โคนหางใหญ่มาก จิ๋มนี่โบ๊ทเข้มเลยนะครับ ผู้หางก็สวยนะครับเนี่ยนะครับ ครับ เนี่ยครับ สวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม ลูก TK Lambo 579 ให้ดู FC ที่ติดตามช่อง JGK Jaguarfarm นะครับให้ดูเป็นแนวทางในการเลือกผสมนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางในการเลือกผสมพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ พ่อพันธุ์ TK Lambo 579 นะครับ เก่าหลังมันได้ยังมี เก่าเลยจิกเลย จิกให้มันเอ็นลงอ่ะเพื่อนนะตรงแล้วละเอิญมันนั่นนะตรงสะโพกมันเอิญละ
เฮ้ยมันไม่ยอมเลย
<laughs>
ไม่ได้หยอกเลย
เขาชอบหยอกนะครับ ครับ อันนี้แม่เขานะครับ อันนี้แม่เขา อันนี้แม่เขานะครับ อันนี้แม่เขานะ เนี่ยครับ อันนี้แม่เขานะครับ แม่ของเขาน้ำนมดีมากนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่มี แม่วัวนะครับ แม่วัวที่เป็นลูกกระทบบราซิลแบบนี้ก็เลือกใช้พ่อพันธุ์ตัวนี้ปรับแก้ได้นะ ผมว่า ตัวนี้ก็ เห็นหลายตัวอยู่นะครับ ก็สามารถปรับแก้แม่อินโดบราซิลได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เตรียมตัวเขาสวยนะครับ เห็นไหมครับ
เอาหูดูเลย เนาะหูยาวๆ
เอาหูอยู่นะเจ้าของบอกว่าเอาหูอยู่เนาะ
เนี่ย เอาหูอยู่เลย
เอาหูอยู่นะครับเอาหูอยู่
หูอยู่
สามารถทำให้หูสั้นได้เพราะว่าลูกตัวที่แรกของเขาหูยาวเลยนะหูยาวเลยปากอยู่นะครับแต่ตัวนี้พอดีนะครับ หูสั้นนะครับหูสั้น
ที่ไว้เอาหูมาอยู่
เนื้อตัวก็ใช้ได้เลยนะครับพี่เขาก็ขายไปนะครับพี่เขาก็ขายไปละหย่านมพี่ของเขาขายไปเท่าไหร่วะ 80,000 กว่านะ
80,000 กว่า
80,000 กว่านะครับพี่เขาขายไป 80,000 กว่านะครับหย่านมนะครับหย่านม7 เดือนนะครับ พี่ของตัวเนี้ยครับพี่ของตัวเนี้ยพี่ของตัวเล็กเนี่ยครับ ตัวนี้ก็คาดว่าราคาก็จะอยู่ประมาณนั้นแหละ <laughs> ขออภัยนะครับขออภัย FC นะครับขออภัย FC มีสายโทรศัพท์เข้านะครับ เนี่ยครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าท่านใดที่ต้องการผสมมิทีเคแลมโบ้579แล้วก็
หางมา
เลือกเป็นแม่พันธุ์ที่จะมาผสมนะครับของแม่พันธุ์ในคอกเลยก็ดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ นะให้ดูลักษณะของแม่เขาเนี่ยครับ ลักษณะแม่เขานะครับ
แม่เขาหูยาว
เอ้ยจับมันขึ้นเนาะนะครับ เนี่ยครับแม่เขานะครับเห็นไหมครับแม่เขาก็มีลักษณะบาซินมานะครับหูเลยปากนิดนึงเนาะ หูเลยปากนิดนึงแต่ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับก็พูดง่ายๆเขาเป็นลูกกระทบนะครับเป็นลูกกระทบนะครับเนี่ยเราดูหูลูกครับนี่มีเบิ้งหูลูกมัน เนี่ยครับหูลูกเขานะครับ หูลูกเขาสั้นนะครับเนี่ยครับ
ดึงหูอยู่
สั้นเป็นลักษณะสั้นบามันเลยนะครับ เดี๋ยวโตขึ้นอีกนิดนึงก็หูสั้นลงอีกครับหูสั้น smooth นะครับ ว่าหน้าเขากับอะไรจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะทำให้ดู smooth นะครับเห็นไหมครับสวยนะครับตัวนี้แผงคอหนาตึ๊บ นะครับ แม่นี้ให้ลูกสวยด้วยนะครับแม่นี้ให้ลูกสวยด้วยไม่ใช่อยู่ที่พ่ออย่างเดียวนะครับแม่นี้อยู่ที่แม่ด้วยนะครับเพราะว่าแม่นี้ให้ลูกสวยนะครับเนี่ยครับดูบั้นท้ายนะครับ เจ้าของยังไม่เปิดราคานะครับเจ้าของยังไม่เปิดราคาตอนนี้ รอให้มันหย่านมก่อนนะครับรอให้มันหย่านมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตพัฒนาการให้ชมนะครับ นะครับ พี่น้องสวยนะครับ ชีสสวยสวยหมดอะผมว่าโอเคเลยเนื้อตัวเหลือแค่รออายุนะครับเหลือแค่รออายุ
2 เดือนกว่า
ครับ ตัวบันท้ายครับ เม็ดสีแดงเข้มเลยครับ
โอ้หางยางคักว่ะ คูดหางมา
เม็ดสีแดงเข้มมากครับ เหี่ยวโดนได้ละ นี่ครับ อันนี้แม่เขานะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัว ตัวนี้ท้องยังกว่าวะ
ท้องอีหยังวะของ อืม
ยัง
ของวิไลฟาร์มอ่ะ
ท้องวัววิไลฟาร์มติ
เออเออวิไลฟาร์มกระทิงแดงอย่าง
ตัวนี้ ให้ลูกสวยมากนะครับ ตัวนี้ให้ลูกสวยมาก ลูกของเขานี่ผมเป็นคนซื้อเองนะครับ ผมขายไปเท่าไหร่วะ ขายไป70,000 70,000 70,000เท่าไหร่เนี่ยเกือบ80,000นะครับ ลูกของเขานะครับหย่านมนะครับ ผมขายไป ผมเป็นคนขายลูกตัวนี้ไปนะครับ70,000 70,000เท่าไหร่75,000หรือ79,000นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ผม แล้วจะพอคนที่ซื้อต่อลูกของตัวนี้ไปอีกเขาก็เอาไปขาย80,000กว่าหรือ90,000นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ ให้ลูกสวยมากนะครับ ก็เขาก็ผสมพอมันตัวใดวะ
พอมันของวิไลฟาร์มของอย่าง
096บอตอนนั้น
เออ 096คือไม่อย่างอะไรจำไม่ได้เลยเป็นใบทับนี้
อันนั้นโชคในมีฟาร์ม096อ่ะ โมเมนลูกมันที่ผมขายไปไหมมันเป็นลูกของตัวใดวะ
โอ้ลูกของตัวเลยวะ
ผมจำบ่ได้วะ
จำไม่ได้
แต่ให้สวยมากนะครับเนี่ยครับแม่ลักษณะเนี้ยเอาไปผสมพวก CY 096 CY 096อะไรเนี่ย09 096อะไรแล้วก็พวกของโชคในลิมิตฟาร์มพวกวิไลฟาร์มอ่ะ ผมจำได้คร่าวๆว่าเป็นของ วิไลฟาร์มนี่แหละ ลูกของตัวนี้นะ ให้ลูกสวยมากนะครับตรงนี้ก็ลูกกระทบอินโดบราซิลมาแรงเนาะ ใช่ไหมครับ FC ทั้งหลาย <laughs> ลูกกระทบอินโดบราซิลมาแรงนะครับ เห็นนะครับ ถ้าอันนี้ก็เป็นลูก TK Lambo 579 เขาผสมออกมาก็ลงตัวเลยนะครับลงตัว
มันยังมันติดเบิด
ท่านใดที่ เลี้ยงบราซิลอยู่ถ้าอยากได้บรามันช่วงนี้กระแสบรามันมาแรงเนาะก็ ผสมบรามันนะครับผสมบรามันไม่ต้องขายทิ้งหรอกครับเพราะว่า บราซิลมันก็ได้เนื้อตัวโครงสร้างมาแล้วเนาะครับ เราก็ใช้พ่อพันธุ์บรามันที่ สังเกตเอาเนาะว่าลักษณะเนื้อตัวไม่สูงมากครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็แนะนำเอาพ่อพันธุ์ที่ไม่สูงมากนะครับบรามันเลือดร้อยนะครับดูแล้วไม่ใช่วัวเฟรมใหญ่นะครับเอาวัวเฟรมกลางนะครับอย่างเช่น096เนี่ยครับวัวเฟรมกลาง CY 096นะครับวัวเฟรมกลางเหมาะเลยครับมาใส่กับไออินโดบราซิลแบบนี้ครับเพราะว่ามันจะลดโครงสร้างที่สูงนะครับลดโครงสร้างที่สูงของอินโดบราซิลแล้วมันจะ ตอบโจทย์ในการบรามันมานะครับ หรือ TK Lambo 579เนี่ยผมก็เห็นหลายแม่แล้วนะ ก็โอเคนะแต่ TK 579มันจะยาวแล้วก็จะสูงนะครับ มันอาจบางแม่มันอาจจะคุมหูไม่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง JGK จากัวฟาร์มไปด้วยนะครับวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็พามาดูลูก TK Lambo 579นะครับถ้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยช่วงนี้ก็ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ เริ่มว่างแล้วนะครับต่อไปก็จะ ลุยตะลอนทัวร์หาวัวมาถ่ายมา ขายให้พี่น้อง FC ทั้งหลายนะครับ <laughs> ช่วยชาวบ้านแล้วก็ช่วย FC หาวัวด้วยนะครับ ช่องของผมนี่ก็จะเป็น ช่องที่เกี่ยวกับ ให้ศึกษาเกี่ยวกับวัวนะครับ แล้วก็มีวัวช่วยก็คือผมจะไปถ่ายของชาวบ้านนะครับ ช่วยขายให้ชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ เพื่อ ให้ชาวบ้านได้ราคาดีกว่า ขายให้พ่อค้าคนกลางอ่ะพูดง่ายๆครับก็คือส่งต่อจากคนเลี้ยงแล้วก็ไปสู่คนซื้อเลี้ยงนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ